สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ Pop of Patriot ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะฮะ จริงๆวิดีโออันนี้เขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ก็เลยเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ ยังไม่ได้กดเข้าไปดู แต่ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากทำนู่นทำนี่เสร็จตอนนี้ก็มีเวลาที่จะมานั่งดูกันแล้วนะฮะ ก็จะเป็นวิดีโอ performance ของ My Treasure นั่นเอง แต่เป็น performance ที่เขาโพสต์อยู่ในช่อง Channel Wonder K นะฮะ แล้วเราก็ได้เห็นในคอมเมนต์ของ My Treasure ที่เราโพสต์ไปว่าหลายๆคนก็อยากจะดู React กับคลิปนี้กัน เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเดี๋ยวเราจะมานั่งดูด้วยกันนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ Performance Video My Treasure นะฮะ ไปครับ 3 2 1 ชอบตอนเริ่มต้นมากอะเสียงเยดำคือโคตรดี ขอฟังอีกรอบ เมื่อกี้มัวแต่พูด โอ้ย ลูก โห พี่ซอก เฮ้ย ชอบท่านี้ เนี่ยชอบทั้งเสียงชอบทั้งการเต้นของมาชิมากอะ เฮ้ย ชอบท่าเมื่อกี้ขอดูอีกรอบ เฮ้ยท่าน่ารัก โอ้ใจฮอก เต้นโคตรผอมอะดูดิ เพลงนี้แบบเสียงเยดำเด่นมากแบบ ชอบ เฮ้ยถ้าเต้นดีอะเพลงเนี้ยพอเห็นเต็มๆแล้วแบบดีมากอะ Treasure เพลงโคตรแบบว่าโลกสดใสอะ Treasure เฮ้ย เฮ้ยถ้า พี่ซอกโคตรเท่อะ Haruto ก็คือ เฮ้ยน่ารัก เฮ้ย เฮ้ย choreo อันนี้ดีมากอะ เฮ้ยอยากดูใน music show แล้วว่า It's gonna be alright โอ้ โห ดู attitude เมื่อกี้ โอ้ยชอบ ชอบท่อนนี้มาก My treasure โอ้ โอ้ movement ทุกคนแบบพร้อมกันมากอะ ดูภาพกว้างดูดิ องศา มันดูมีความแบบเล่นสนุก ชอบ น่ารัก เฮ้ยอยากชมคนออกแบบท่าเต้นมากเลยอะ You're the only one treasure ซอกเหนื่อย
K-pop 원더랜드 원더케이에서 더 많은 영상을 즐겨보세요.
เป็นวงที่โคตรน่ารัก เอ้ย คือไออันเนี้ย ไอสิ่งเนี้ย ไอสิ่งที่แบบขึ้นมาโฆษณาคลิปต่อไปอะไรเงี้ย มันบังน้องจองฮวานเมื่อกี้พอดีเลย แต่ว่าเราเห็นแวบๆใน Twitter ที่เป็นแบบว่า พยายามสไลด์แต่ว่าลื่น <laughs> ไม่น่าขึ้นมาบังเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ลูกเอ้ย <laughs> ชอบที่แจฮยอกมองด้วยอะ เป็นคลิปที่น่ารักมาก เป็น definition ของคำว่าโลกสดใสที่แท้จริงฮะ ด้วยตัวเพลงมันด้วยเนอะ แล้วก็พอได้เห็นเป็นแบบ performance เต็มๆ มันดูสนุกอะมันเป็นเพลงที่สนุก แล้วมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วย เพราะว่าได้ไปอ่านเนื้อเพลงมาแล้ว ก็ เนื้อเพลงดีมาก ความหมายโคตรดี เหมาะกับสถานการณ์โลกในปัจจุบันมากๆนะฮะ เราต้องการความสดใส ต้องการกำลังใจอะไรแบบนี้ แล้วพอยิ่งมาดูเป็นคลิป performance อย่างเงี้ย มันยิ้มตาม มันสนุกตามไปกับทั้ง 12 คนจริงๆอะรักวงนี้มากๆ บอกเลย คิดยังไงบ้าง คิดยังไงกับท่าเต้น คิดยังไงกับ choreo นี้ คิดยังไงกับ performance แล้วก็มีอะไรจะพูดคุยเกี่ยวกับ Treasure ก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวจะรออ่านนะ แล้วก็เข้าไปดูในเว็บ K-Town ที่เราสั่งอัลบั้มไปก็ ready to ship แล้ว เพราะฉะนั้นภายในอาทิตย์นี้น่าจะมาถึงมือเรา เดี๋ยวเราก็จะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ที่มาถึงอาจจะมีประมาณ 6 บั้มก่อน เพราะฉะนั้นรอคอยกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาทำคลิป unbox ให้ดูกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย